สวัสดีครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ วันนี้จะพามาชม ปืนศูนย์นะครับ ตัวนี้มันเป็นปืนศูนย์ลำแรกเนาะ ที่เห็นในคลิปนะครับ ท้ายมันจะเป็น ที่ลงไปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่บอกว่าปืนศูนย์ลำแรก ท้ายมันจะเป็นประดู่นะครับ ก็คือท้ายนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวรางจะเป็นรางมะค่าแต้นะครับ อันนั้นมันชัก55เนาะตัวนั้นนะครับลำแรกนะครับ ก็ มีคนมาขอซื้อไปนะครับ ซื้อไปปรากฏว่าเขาเอาไปใช้นะครับ แล้วทีนี้ คนที่ซื้อไปคนแรกเขาเอาไปขายต่อนะครับ คนนี้เจ้านี้น่าจะเป็นคนที่สองนะครับ ลูกค้าเก่าเหมือนกันนะครับเขาไปเจอนะครับ ลงขายในกลุ่มเขาก็เลยไปจับมา แล้วให้ผมทำชุดบนใหม่นะครับ อันนี้คือชุดบนใหม่นะครับ ชักก็จะยาวขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชัก70นะครับ ชัก70ปีกลูกค้าก็ซื้องาน CNC มานะครับ มาให้ใส่เนาะ ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติก3มิลนะครับ ศูนย์หลังเหมือนเดิมนะครับสแตนเลสปรับ ระดับได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประดู่ลายเสือนะครับ ประดู่ลายเสือ กับติดกับพีนะครับ ติดกับพีลายเสือนะครับ เบามากนะครับ ประดู่ตัวนี้เบามาก ก็คือ เขาส่งมาทำชุดบนใหม่นั่นเองนะครับ ชุดนี้เนาะ เอามาบิ้วใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นงานของเรานะครับ งานช่างเต๋านะครับ ท้าย เป็นตัวแรกๆนะครับ สมัยก่อนมันก็จะเป็นราง 30 นะครับ ผมก็ เสริม แผ่นอะคริลิกเข้าไปด้านในนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นราง 28 นะครับ คูณ 35 นะครับ สองฝั่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นไกระฆังนะครับ ไกระฆังนะครับ เซฟข้างนะครับ ก็คือเป็นปืนศูนย์เต็มระบบนะครับ ตัวนี้สมัยก่อนมันเป็นไกล็อกล่างเนาะก็ตัวทดลองทำรุ่นแรกๆนะครับ ไกล็อกล่างแล้วก็ใส่ศูนย์เล็งเข้าไปนะครับ ก็ยิงได้เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฉบับเต็มของมันนะครับ ก็คือเป็นปืนศูนย์ ตัวเต็ม ไกล็อกบน ไกระฆังนะครับ มีศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ ก็คือ ชุดเต็มของปืนศูนย์นะครับ ตัวรางก็จะติดเสือนิดๆเนาะ อาจจะมีลายเสือบ้างนะครับ ก็ เลือกพยายามเลือกไม้ที่ใกล้เคียงกันนะครับ มาใส่ให้ อันนี้คือมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ปืนเก่าๆของช่างเต๋านะครับ โมเดลเก่าๆนะครับ เราสามารถ เอามาปรับเปลี่ยนแต่งเติมได้นะครับ อยู่กับช่างไม่ต้องห่วงนะครับ พวกงานโครงงานเคมอะไรพวกนี้นะครับ เรามีรับประกันหลังการขายแน่นอนนะครับ อยู่กับเรานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อยากทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ อย่างสมมุติตัวนี้มันเป็นหลังแข็งอยู่แล้วเนาะมันก็เป็นปืนศูนย์ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นหลังอ่อนอย่างที่บอกไป เอามาทำเป็นปืนศูนย์ มันยิงไม่ถนัดนะครับ ก็คือท้ายมันจะต่ำนะครับ ระยะสายตาเรามันจะ ไม่พอดีนะครับ มันจะยิงลำบาก นะครับ อันนี้คือ อธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ ในคลิปก่อนนะผมก็ทำคลิปไปแล้วแหละ ว่า หลังอ่อนเอามาทำเป็นปืนศูนย์ได้ไหมนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูลายเสือนะครับ นี่ก็คือลายเสือนะครับ มันเป็นลายเสือบริเวณติดกระพี้นะครับ กระพี้ค่อนข้างเยอะนะตัวนี้เนาะ เบานะครับ เป็นไม้เก่าแล้วนะครับ อยู่แล้วนะครับ ไม่บิดไม่งอแล้วนะครับ เสือขาวนะครับ เสือขาว งานก็จะประมาณนี้นะครับ ไม้เป็นไม้เก่านะครับ เอามาทำนะครับ ตัวรางก็จะมีรอยตะปูบ้างนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมดาของไม้เก่าเนาะ ก็มาถ่ายให้ชมประมาณนี้แหละครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ